เอาละเดี๋ยวไปดูนี้จะเอาดินมาใส่เอ้ยไม่ใช่ จะเอา รถดัมมาใส่ดินนะครับผมอ่าก็ มันเหลืออีกไม่มากแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเนาะเดี๋ยวจะเอารถดัมมาใส่ดินนะครับผมป่ะเดี๋ยวลุยกันเลย รถดัมเราอยู่ไหนวะโอ้โหไม่มีสักคันเลย <laughs> เออไม่เห็นมีหมูเลยท่านผู้ชมครับมาใช่ไหมไม่เห็นมีหมูไหมท่านผู้ชมคุณผู้ชมมีหมูหรือเปล่าครับ <laughs> เออ บุญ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  อ่ะโอ้หินกระจายนะท่านผู้ชม ตื้อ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 อ่าเราจะทำการเอารถ ดำออกมาแล้วกันนะท่านผู้ชมครับก็ โอ้รถดำกระจากรถดำอะไรก็ไม่รู้นะครับผม อ๋อผมซื้อแค่คันเดียวอ่าเดี๋ยวเราซื้อใหม่ก่อนโอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ป้าผมซื้อเลยนะผมจะซื้อเลยนะท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะซื้อเลยคือผมอยากได้เป็นดัมแบบหัวลงหัวลากอะไรอย่างเงี้ยเนาะท่านผู้ชมเฮ้ยแต่คันนี้แม่งกระบะใหญ่ดีว่ะ คันนี้กระบะใหญ่เลยโดนว่ะน้องโดนพี่ว่ะอ่ะขอจัดหน่อยแล้วกัน ขอยัดจัดเลยละกันเฮ้ยมันกระบะใหญ่ดีว่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า อ้าวมันมึนอะไรของมันเนี่ยเฮ้ย กระบะมันใหญ่ดีว่ะเออเดี๋ยวเราเดินทางไปตรงนี้นะท่านผู้ชมครับก็ไกลพอสมควรครับไป ไปครับไป ไปก็แล้วไป โอเคครับผมก็จะส่วนเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไป เออดีมากไอ้นี่ดีนะอุ้ย ไอ้นี่แม่งมึนอะไรของมันวะแม่งแม่งไม่เห็นรถออกมาแล้วไงเนี่ยท่านผู้ชมไอ้นี่ดีนะผมชมไอ้นี่นะว่ามันจอดอ่ะอ้าวอันนี้ไม่ดีแล้วอันนี้ไม่ดีแล้วเออ อันนี้ไม่ดีแล้วไอ้รู้รู้จักจงรู้จักจอดอ่ะมันดีนะครับผมนะท่านผู้ชมอ่า เอาเอาเอาไม่ดูรถอีกแล้วขับยังไงก็ได้อย่าให้ผมชนอ่ะเข้าใจเปล่า เออ <laughs> ขับยังไงก็ได้อย่าให้ผมชนอ๋อ อันนี้เนี่ยให้ผมชนตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย เลี้ยวซ้ายหน้าก็ได้ไม่ใช่เหรอเลี้ยวได้ทำไมจะเลี้ยวไม่ได้ล่ะ ก็อันนี้จะเป็นรถแบบหน้ายาวนะครับท่านผู้ชมก็ เปลี่ยนเปลี่ยนแนวแนวกันบ้างนะครับผมเปลี่ยนแนวกันบ้างเนาะไม่ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนแนวแนวโอ้โห โอ้โหแล้วเรามาทางไหนวะเนี่ยโอ้โห อ๋อไม่ต้องข้ามสะพานลอยก่อน ข้ามคลองก่อนนะครับผม มาผิดทางว่าอ้อมเลยนึกว่าไปได้โอ้โห มั่นใจนึกว่าไปได้แต่ว่าที่ไหนได้ไปไม่ได้นะครับ นู่นนะครับตรงนู้นนะครับงานใหม่ของเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม อ่าอ๋อนี่ไงเส้นนี้ไงที่ไปได้อะ แปลก <laughs> ใครบีบแต่วะเมื่อกี้ ใครไปบีบแต่วะแปลก อ่าเล่นเป็น จี ที เอ เลยครับผม ปึ๊บ ข้ามไปครับผม นี่เรียบร้อยง่ายๆ ไฟดงไฟแดงจะไปจอด โอ้โหเออเขาอยู่เขาอยู่เลนเขายังวิ่งไปชนอ่ะ เออดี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 เพราะทุกคนนี่มันดีไปเฮ้ย เออ เนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมสังเกตถนนเส้นนี้ไหม คือ เขาทำถนนไปอ่ะ คุณดูคิดว่ามันมีจุดมุ่งหมายอะไรอ่ะเออ มันมีจุดมุ่งหมายเพื่อนะครับเพื่อที่ อ่ามันจะมี ถนนเอ้ยมันจะมีหมู่บ้านนะครับอยู่ข้างล่างนะท่านผู้ชมอ่าติดทะเลเลย เดี๋ยวมันมีงานตอนไหนเดี๋ยวผมพาไปทำนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมถอยมาครับ อ่าโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวลอกลิ้นกันเลยไป ไปครับไป โอเคเดี๋ยวตั้งค่าจอยก่อนนะโอเคตัดเอาละมาแล้วมาโอ้โห มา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  เดี๋ยวตักใส่ดำนะวิดีโอนี้ครับวิดีโอที่แล้วเรา ทำการไอ้นี่แล้วทำการลอกแล้วคุณผู้ชม นะ วิดีโอนี้ผมจะตักใส่ดำรัวๆเลยนะ ปั๊บโอเคเสียงไม่เบาไม่ดังยังไงก็ต้องขออภัยนะที่ว่าอ่ะ อ่ะกลัวมันกลัวมันเบา ผมพยายามปรับนะครับผมเวลามานั่งขับอย่างเงี้ยมันนั่งอยู่ไกลนะครับไกลไม้นะครับห่างไม้มาก กลัวมันเบาไง เออ อันนี้งานลอกครับผม งานลอก โอ้ยมันทนนิ่มมากเลยอ่ะโชว์ เฮ้ยมันยกถึงเฉยเลยว่ะ ยอดมากเลยว่ะ ไปไง ก็เวลาผมการยม ว่ามันเร็วอ่ารถไถนะสี่รอบยังไม่เหี่ยวครับรถไถสี่ห้ารอบนะไม่เหี่ยวอันนี้ใช่นะแบบด้านล่าง เอ่อทำแบบเอ่อแบบ เอ่อ นะถ้าไม่เสร็จตรง เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เฮ้ยเนี่ย ซี บี มาครับ ผม เป็นลงลึกนะครับผม งานของเขาจริงๆครับงานนี้ โอ้ยมีเสียงปึ้งปังปึ้งปังด้วยนะครับผมอ่ะว่ากันไปอ่ะเดี๋ยวดูมุมต่ำๆกันบ้างก้มต่ำอ่ะโอ้ยอะไรวะเนี่ยเออนี่ อ่ะโอ้โห อ่า roller แปดตัวนะครับ แคเรีย สองนะครับผม ใบแท็กแปดสิบเซนนะครับบุกกีนหนึ่งคิวครับผมโอ้โห โคตรดีบอกบอกเลย เจ ซี บี โคตรดีครับอ่าบุงกีนหนึ่งคิวครับผม อ่า ตัวเดินขายยาบ้าครับผมอ่าฟันแหลมครับตัวโยมบุบอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมแผ่นเหล็ก ไม่ได้เสริมครับผม กาดข้างละอ่าเฮ้ยไม่มีกาดเหรอ ไม่มีกาดวะท่านผู้ชม ไม่มีกาดนะครับโอ้โห กาดแบบว่ากันโซ่ตกอ่ะท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมเคยเห็นไหม อ๋อไม่มีเสริมแผ่นเหล็กกันล้อน้ำอ้านะครับไม่มีนะครับ ลูกค้าต้องไปเสริมเองครับผม ไม่มีครับ ออปชั่นภายในห้องเก๋งเหรอ เครื่องเสียงดีนะครับผมอ่า <laughs> ออปชั่นไม่มีอะไรเลยว่ะเออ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  อะไรลดออปชั่นไปก็ลดราคาได้เยอะนะครับผมก็ มันไม่เหมือนรถยนต์เนาะท่านผู้ชมเนาะที่แบบว่าจะมีออปชั่นความปลอดพงปลอดภัยนะครับผม อ่าแต่ว่าอันนี้มันมีแบบว่า เป็นขุดได้อะขุดได้เร็วอะเออถือว่าดีแล้วนะครับผม ขุดได้เร็วก็ถือว่าดีแล้ว นะครับท่านผู้ชม เอออ่ะ อ่าเดี๋ยวเอารถขยับมาสักนิดนึงนะครับผมอ่ะ ปั๊บโอเค ขยับมาสักนิดนึง พอเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไป เอ่อไถเอ้ยไปไปไปขายดินไปขายดินเนาะท่านผู้ชมพาไปขายดินอ่ะ โอ้โห ถ้าเป็นแค่เต็มแบงค์นานแล้วนะเฮ้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะ อ่า เราจะขายดินดีป่ะหรือว่าเราจะทอยท่านผู้ชม จะทอยหรือจะขาย เนี่ยเราทำแบบ ลวกๆไปเลยท่านผู้ชม ไม่ต้อง ไม่ต้องดี ทำไปเลยลวกๆเดี๋ยวตรงไหนไม่เสร็จตรงไหนไม่ดีค่อยว่ากันใหม่ อ่ะ ว่ากันไปครับผม โอ้ยพูนพูนไปเลยว่ะท่านผู้ชม พูนพูนพูนเนี่ยพูนพูนไปเลย ไปครับไปเอาเดี๋ยวดินไปเทเที่ยวหนึ่งก่อนเนาะค่อย ค่อยเลิกเนาะอ่าค่อยค่อยค่อยปิดวิดีโอนะครับผมอุ้ยพูนพูนเลยเว้ย สุดยอดว่ะ เทไหนดีวะเนี่ย มา เทในหมู่บ้านแล้วกันเนาะ อ่า ชวบชวบชวบ ชวบชวบ ว้าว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  เอาละ ชอบเสียงแต่มากเลยอ่ะ เฮ้ยผมจะแซงรถคันนี้แม่งก็แซงไม่ได้มันวิ่ง